สวัสดีครับเซลกานะครับผมจากคูโบต้าศรีสะเกษเลาเจริญนะครับ สาขาอำเภอกันทรารมย์ มื้อสันวันดีนะครับ <laughs> 13 กรกฎาคม 2566 นะครับ มาส่งมอบรถของพี่ธีระพัฒน์นะครับ อยู่บ้านโนนแคนนะครับตำบลตบหูอำเภอเดชอุดมนะครับ <laughs> จังหวัดอุบลราชธานีนะครับอ้ายมันเอาตัวสีพิเศษนะครับ L5018SP นะครับ Limited Edition ครับเพิ่นเอารถใบมีดพันพ่วนนะครับ อุปกรณ์ 2 ชิ้นบ่ได้เอาโรตารี่เพราะว่าอ้ายเพิ่นเป็นลูกค้าเก่าของคูโบต้านะครับ มี L3608 อยู่แล้ว ก็เลยเอาคันนั้นไปปั่นนะครับคันนี้ไถอย่างเดียว <laughs> ครับมาตรฐานของแถมจัดให้เบิ่นเต็มสเต็ปคือเก่าครับสองรถพ่วง เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งนะครับคันเก่าเพิ่นมาตรฐานเฮือนที่คันนั้นพ่นสีเป็นผลนะครับ <laughs> เพิ่นใส่โปรฟรีดาวน์นะครับคันนี้ ฟรีดาวน์กับดาว45,000ซอยดาว45,000ไปเลยนะครับ รับรถ0 บาทพรบทะเบียนแถมอย่างเดียวครับ <laughs> แถมอย่างเดียวนะครับ งวดตกปีละ124,730 บาทนะครับ โดยประมาณนะครับงวดใหญ่เดือนละ2,000 8 ปีนะครับอ้ายเพิ่นเอาโปรซื้อปีนี้ผ่อนปีหน้า <laughs> ครับก็คือเริ่มใส่งวดใหญ่งวดแรกก็คือเดือนมกราคม 67 นะครับก็เพราะว่าออกรถมาช่วงนี้มันบ่ได้ใส่งานนะครับก็บ่ต้องใส่งวดมาตรฐานคือเก่า <laughs> งวดใหญ่นะครับ เริ่มใส่ 2,000 บาทก็คือ เดือนมกราคม67 นะครับ ส่วนงวดใหญ่ก็ธันวาคม 67 นะครับมันมาตรฐานคือเก่านะครับผุนของแถมผุนซิงครับคันนี้ซิง <laughs> อ้ายเพิ่นเบิ่งเซลกามาจากเพจนะครับ เพจเซลกาคูโบต้านะครับ search เบิ่งได้นะครับเด้อเข้าไปใน <laughs> เพจบุ๊กนะครับ search เบิ่งได้เซลกาคูโบต้าครับขึ้นเต็มอัญะนะครับส่งรถทุกคนนะครับเซลกาก็จะเอาลงนะครับในเพจไว้ข้อมูลการดาวน์ดาวน์เท่าใดนะครับโปรโมชั่นเป็นจังไดนะครับ อันนี้เพิ่นได้ทองคำนำนะครับ มูลค่า 5,000 บาทนะครับฟรีค่าเช็คระยะเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งนะครับ <coughs> 1 ปีหรือ 600 ชั่วโมงนะครับนี่ถ้าขั้นใดมีสติกเกอร์แนวนี้นะครับนี่ฟรีบริการและอะไหล่บำรุงรักษา 1 ปีหรือ 600 ชั่วโมงแรกนะครับ 600 ชั่วโมงมีหยังแน่นะครับ ตามนี้เลยนะครับ <laughs> ก็จะได้ชุดใหญ่ไปรอบหนึงนะครับน้ำมันเครื่องกรองเครื่องรอบหนึ่ง1 ปีหรือนะครับเดี๋ยวแต่ระยะได้หอดก่อน มานี่ก่อนนะครับถ้าเป็นเห็ดสีผานพ่วนกับใบมีดมาใส่กันนี่โอ้ยมาทานเลย อันนี้ก็มาทานอยู่งามอยู่นะครับ อีกขั้นหนึ่งจะส่งให้คุณพ่อท่องทวีนะครับ อยู่อำเภอเมืองกาฬสินธุ์นะครับรุ่นเดียวกันนี่แหละครับ อันนี้ของอีกขั้นหนึ่งของอายเพิ่นครับ มาทานอีหลีสวยงาม คัดไทยนี่บ่ยากนะครับ เพิ่นเป็นปรมาจารย์อยู่แล้ว <laughs> นะครับ ทีมงานเพิ่นมาเจิมรถนะครับ มากับปาเดชกับเซลล์อุ่มคือเก่านะครับสำหรับรุ่นนี้ราคาเงินสดนะครับสีปกติอยู่ 775,000 บาทนะครับ สีพิเศษบวกอีก10,000ครับ785,000อุปกรณ์ 3 ชิ้นนะครับ ถ้าเอา 2 ชิ้นก็ ลบลงมาอีกนะครับ ว่าเอาตัวใดเนี่ย <laughs> ประมาณนี้ เดี๋ยวเซลล์อุ่มเพิ่นจะใส่ขัดถ่ายแล้วนะครับ <laughs> มือดีได้มือนี้มือเลือกนายก <laughs> ว่าฉันพอแล้วอะ <laughs> ครับเข้ามาส่งนี่เวลาตอนนี้ยังไม่ทันเลือกนะครับกำลัง ครับอ้าวประมาณนี้นะครับ ใครสนใจก็จังโทรมาสอบถามได้สีพิเศษอยู่ร้านมี 40 แรงคันหนึ่งนะครับ ตอนนี้ที่ยังบ่ทันมีเจ้าของ 50 แรงบ่มีครับเบิดแล้ว <laughs> มา2คัน ก็ให้อ้ายเป็นคันหนึ่งเดี๋ยวคันหนึ่งส่งของคุณพ่อท่องทวีนะครับ อยู่ กาฬสินธุ์นะครับ ส่วน มืออื่นน่าจะเป็น B24 นะครับ อยู่บ้านเลากวางอำเภอโนนคูนครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เดี๋ยวคันมีเพิ่มเติมเซลกะจะแจ้งอีกเทื่อนึงนะครับ ประมาณนี้ <laughs> จังบอกกันไหมคลิปหน้านะครับ คลิปนี้เอาไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ